สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปเที่ยววัดศีรษะทองนะครับ ไปทำบุญปัดเป่าสิ่งร้ายๆรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันนะครับซึ่งเราจะไปเที่ยววัดใกล้ๆกรุงเทพ ก็คือนครปฐมนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของพระราหูเราไปรู้จักกับวัดที่มีชื่อว่าวัดศีรษะทองกันเลย นะครับวัดศีรษะทองนั้นเป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับอย่างวัดศีรษะทองแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นวัดศูนย์รวมของชาวลาวเวียงจันทร์และชุมชนใกล้เคียงมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับสร้างขึ้นมาจากการ ร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านที่ส่วนใหญ่เป็นชาวลาวโดยในตอนที่มีการขุดดินสำหรับสร้างวัดนั้นก็ได้เจอกับเศียรพระ ทองจมอยู่ใต้ดินนะครับเลยได้มีการตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดหัวทองแต่ต่อมาก็ได้มีการขุดคลองเจดีย์บูชาแยก จากแม่น้ำนครชัยศรีเพื่อไปยังองค์พระปฐมเจดีย์สะดวกแก่การเสด็จพระราชดำเนินนะครับไปนมัสการองค์พระปฐมมากกว่าและคลองนี้ผ่านพื้นที่ทางตอนใต้ของวัดหัวทองและหมู่บ้านชาวบ้านเลยย้ายมาอยู่ใกล้คลองเพราะสะดวกในการ เสด็จพระราชดำเนินวัดนี้เลยย้ายมาอยู่ใกล้คลองเจดีย์บูชาและเปลี่ยนมาเป็นวัดศีรษะทองนั่นเองนะครับ ในยุครุ่งเรืองของวัดศีรษะทองนั้นจะเป็นของสมัยหลวงพ่อน้อยนะครับนวรัตน์อดีตเจ้าวาดเพราะท่านเป็นคนที่เริ่มสร้างพระราหูอมจันทร์จาก กะลาตาเดียวนะครับเป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยมอย่างมากนั่นเองนะครับซึ่งก็สร้างชื่อเสียงให้กับวัดศีรษะทองเป็นที่รู้จักกันถึง ส่วนตำนานของพระราหูนั้นมีเรื่องเล่ากันว่านะครับพระราหูนั้นคล้ายยักษ์ดุร้ายมีฤทธิ์มากผิวดำเหมือนนิลสถิตอยู่ในอากาศล้อมด้วยม่านสีดำมีร่างกายแค่ครึ่งเดียวเพราะ จักรของพระนารายณ์เหตุก็เพราะว่าใน ระหว่างที่กำลังขโมยดื่มน้ำอมฤตอยู่นั้นนะครับพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้มาเห็นเข้าเลยไปบอกพระนารายณ์เป็นเหตุให้พระนารายณ์โกรธและขว้างจักรไปบั่นกายพระราหูทำให้ขาดครึ่งแต่ พระราหูนั้นไม่เป็นไรเพราะได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปครึ่งตัวเลยเป็นอมตะ จากนั้นพระราหูโกรธแค้นพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่นำเรื่องไปบอกพระนารายณ์ เลยคอยเฝ้าจับพระอาทิตย์และพระจันทร์กินอยู่เสมอหรือที่เรียกว่าสุริยคราสจันทราคาสพระราหูโดยเปรียบเสมือนความอมตะเพราะไม่มีวันตายนั่นเอง โดยภายในวัดศีรษะทองจะมีพระราหูขนาดใหญ่ไว้ให้เราสักการะบูชาและเชื่อกันว่าหากใครที่ได้ไหว้พระราหูแล้วท่านจะช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นสิ่งที่ดีจะเกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโชคมีลาภเจริญก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทองอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีอุโบสถที่ตกแต่ง ด้วยลวดลายประณีตและงดงามซึ่งหาชมได้ยากบอกเลยว่าใครมาวัดศีรษะทองนี้นะครับรับรองอิ่มบุญนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้น เชิญนะครับว่า เรามาสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองอย่างน้อยก็เป็นสิริมงคลนะครับได้ชม พุทธศิลป์อันล้ำค่าของไทยเราขอบคุณครับ